สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะ พบกับอาจารย์ก้อย เลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ ในเทปนี้จะเป็นเทปของหวยลาวค่ะ ประจำงวดวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ก่อนอื่นให้อาจารย์พงศกรเป็นผู้บอกเล่าที่มาที่ไปหน่อย
ครับผมก็อันนี้เป็น อี พี ที่สองสำหรับเลขเด็ดหวยลาวนะครับ
ค่ะ
ก็หวยลาวนี่เป็นหวยลาวพัฒนานะครับอาจารย์จะอ่านเฉพาะหวยลาวพัฒนานะครับ ก็หวยลาวพัฒนาเนี่ยมันจะออกทั้งหมดหกตัวใช่ไหมครับ แต่เราจะใช้สี่ตัวหลังนะครับ ก็สี่ตัวหลังก็จะมีสามตัวแล้วก็สองตัวแล้วก็สองตัวท้ายนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว สองตัวท้ายตัวนี้อาจเอามาจากเลขสี่ตัวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเห็นบางคนบอกว่าถ้าเล่นตามของทางรัฐบาลลาวเนี่ยเขาจะมีชุดอีกชุดหนึ่งเป็นสองตัวนะครับแต่อาจารย์ก็คำนวณจากในเว็บไซต์ที่เขาแทงกันในเว็บ ที่เขาเล่นกันตามเว็บ ก็จะเล่นแบบนี้จากเลขสี่ตัวหลักแค่สี่ตัวนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนเข้าใจตรงกันนะครับ
เรามาดูกันดีกว่านะคะว่างวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้มีเลขอะไรกันบ้างค่ะ
ครับเลขประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อาจารย์คำนวณดวงดาวแล้วนะครับก็รอบนี้ก็จะมีเลขทั้งหมด เจ็ดตัวนะครับได้แก่เลข แปด สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้าเนี่ยนะครับอาจารย์ก็มาจับใส่ในตารางให้เรียบร้อยแล้วนะครับมี แปด สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับ ตามกำลังดาวที่เห็นแล้วสวยนะครับรอบนี้ อาจารย์มองดูแล้วกำลังดาวเนี่ยตอนนี้อาจารย์เห็นกำลังดาวนะครับมาจากเลขสามกับเลขหนึ่ง สามกับหนึ่ง สองตัวนี้สวยมากเพราะฉะนั้นแล้ว เลขทั้งหมดเจ็ดตัว เราก็เอานำมาจับกันเป็นคู่นะครับเช่นอาจารย์บอกหนึ่งกับสามสวย สมมุติว่าคุณชอบสามอ่ะเอาสามมาจับสาม หนึ่ง สาม เก้า สาม แปด สาม ศูนย์ สาม สี่และสาม เจ็ดก็จะได้เลขสองตัวถูกไหมครับแต่บางคนบอกว่าฉันชอบหนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปดก็ได้เลขสองตัวที่จับคู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดคุณบอกไม่ชอบหนึ่งกับสามจะไปชอบเก้าชอบเจ็ด เจ็ดก็สวยตวงนะสมมติว่าคุณชอบเจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เก้า เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นะหลักตัวนี้ถ้ารอบนี้อาจารย์คำนวณให้ผิดนะครับเลขเด่นเนี่ยระหว่างหนึ่งกับสาม สวยทั้งคู่เลยกำลังกำลังถ้าจะให้ก็ก็จะไปลงที่เลขสามนะครับ กำลังขององศาดาวนี่สวยมากนะครับแต่ทีนี้เมื่อเราจับคู่สมมุติว่าถ้าสามมาไปจับคู่สองตัวแล้วใช่ไหมครับ เราคำนวณดูแล้วนะครับเราได้เลขเจ็ดตัวใช่ไหมครับเราจับคู่ได้สองตัวทีนี้เราจะได้สามตัวทำไงก็เอาห้าตัวที่เหลือนะมาจับไปทีละตัวทีละตัวจนครบทุกตัวนะครับเพราะฉะนั้นละถ้าไม่มีการผิดพลาดในเลขเด่นนะครับอาจารย์ว่าสองตัวนี้ไม่หลุดแน่นอน อย่างปังๆสามตัวอีกด้วย ครับเดี๋ยวอาจารย์มาพยากรณ์ดูนะครับคนทั้งแปดวันเนี่ยในงวดวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมเนี่ยวันจันทร์เนี่ยหวยลาวเนี่ยนะครับว่า เลขตัวไหน สวยสำหรับคนเกิดวันไหนทั้งแปดวันนะครับ คนวันอาทิตย์นะครับโชคลาภของคนวันอาทิตย์เนี่ยอาจารย์ก็บอกว่าต้องมาจากเบอร์โทรศัพท์แล้วก็เบอร์มือถือ
อืม
แล้วก็เลขรถ
ถ้ามีเบอร์หลายเครื่องอาจารย์
ก็คุณก็ดูเบอร์เหล่านั้นนั่นแหละเลขจะอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ แล้วก็เลขนำโชคของคนประจำวันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวทีมงานขึ้นให้เลยนะครับ
สำหรับคนเกิดวันจันทร์ค่ะ
คนเกิดวันจันทร์นะครับเลขนำโชคเนี่ยอาจารย์เห็นนะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณไปขอเลยได้แน่ๆนะครับ
อืม
ไปขอพุทธรูปไปเขย่าซิมซี
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ
ใช่
อ่า
นะครับไปเขย่าซิมซีจะไปอะไรก็ทำตามนั้นเลยนะครับได้แน่ๆไปไหว้พระพุทธรูปแล้วขออย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเลขนำโชคเดี๋ยวทีมงานขึ้นให้เลยนะครับ
คนเกิดวันอังคารค่ะ
ครับคนวันอังคารนะครับให้ดูเลขจากกระดาษ งงไหม
งงกระดาษ
อ่า คือต้องบอกว่ารอบนี้ ตัวเลขเนี่ยมันออกวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมซึ่งวันจันทร์ใช่ไหมครับหลังก่อนหน้าวันจันทร์คือวันพฤหัสบดี ฟังดีๆนะครับงั้นกระดาษที่คุณว่าเนี่ยคุณต้องได้มาหลังจาก วันศุกร์เป็นต้นมาจนถึงวันก่อนวันจันทร์นี้กระดาษนั้นคืออะไร
อืม นั่นน่ะสิ
อ่างงงงงง
กระดาษคืออะไร
กระดาษคืออะไรกระดาษก็คือสมุดสมมติคุณไปเปลี่ยนสมุดบัญชีเล่มใหม่มันจะมีเลขที่เล่มใช่ไหม
อ๋อ โอเค
อ่าสมมุติคุณไปจองจองอะไรสักอย่างมันมีตั๋วมันมีเลขที่ซื้อตามนั้น
ตั๋ว อ่า ไปหาหมอ
ไปหาหมอเลขคิวจะบัตรตัวนั้นเลย
มีบัตรคิว ค่ะ
นะครับจาก ซี ที แล้วมันจะอยู่กลุ่มอย่างนี้แหละคุณจะได้เลขจากกลุ่มเหล่านี้บางคนก็ไปซื้อทองได้บัตรทองเบอร์เบอร์ทองมา
ค่ะ ค่ะ บัตรคิว
ก็ บัตรคิวหรืออะไรกลุ่มนี้
อ่า
คุณก็ให้เลขที่มาจากกระดาษกลุ่มนี้คุณจะได้หรือเปลี่ยนบัตร เอ ที เอ็ม ใหม่ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับกลุ่มประมาณนี้หรือบัตรเครดิตด้วยนะครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับบัตรเกี่ยวกับกระดาษเลขของคุณจะอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ส่วนเลขนำโชค ประจำของคนวันอังคารในรอบนี้ได้แก่
คนเกิดวันพุธกลางวันค่ะ
ครับคนวันพุธกลางวันนะครับไม่ยากครับ ไม่ยากเลยหนึ่ง ให้ได้จะได้เลขจากผู้หญิง คนเดิมถ้าก็บอกเลขหรือเด็กที่เป็นผู้หญิง
อืม
ซื้อเลย นะครับประมาณนี้หรือผู้หญิงที่มาพูดว่าเฮ้ยเลขนี้สวยนะซื้อเลยอยู่ประมาณนี้เลยครับผมนะ
ผู้หญิงนำโชคมาให้
ผู้หญิงนำโชคมาให้ใช่ถูกต้อง ส่วนเลขนำโชคของคนวันพุธทีมงานขึ้นได้เลยนะครับ
คนเกิดพุธกลางคืนค่ะ
ครับคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับก็มาจากกระดาษและเอกสารเช่นเดียวกันนะครับอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็อาจจะ เลขอะไรที่คุณเดินทางไปเช่น เลขจากห้องห้องที่คุณได้พักบ้านเลขที่ที่คุณได้พักด้วย เช่นโรงแรมคุณได้พักห้องเลขที่เท่าไหร่เนี่ยเลขนี้แหละครับแล้วก็จากกระดาษด้วยอีกส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็
โชคลาภจากการเดินทางไหมเนี่ย
เลข
อย่างเงี้ย
ก็ประมาณอย่างนั้นใช่ครับก็เดี๋ยวเลขนำโชคของวันวันพุธกลางคืนได้แก่เลข
ค่ะ ต่อไปจะเป็นคนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ
ครับเลขนำโชคของคนวันพฤหัสบดีนะครับ ก็คือเลข ที่ได้จากเด็กอันดับแรกก่อนนะคุณไปทำอะไรกับเด็กเด็กบอกเลขเป็นต้นนะครับเด็กนี้เด็กผู้ชายนะครับหรือไปขอกับกุมารอ่าอย่างนี้เป็นต้นหรือ
อืม
อ่าคุณไปซื้ออะไรขึ้นมาใหม่ๆของสักชิ้นหนึ่งคุณก็ไปดูเลขเลขประจำสิ่งสิ่งของชิ้นนั้นซื้อได้เลยครับ
ค่ะ
เลขนำโชคของคนวันพฤหัสบดีได้แก่
ต่อไปคนเกิดวันศุกร์ค่ะ
ครับคนวันศุกร์นะครับ เลขของคุณเนี่ยอยู่ที่ เลขที่บ้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอก หรือภายในบ้านหนึ่งเลขที่บ้านนะครับสองสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกก็ก็คุณอาจจะซื้อเลขที่ ฝันดีอย่างนี้เป็นต้นหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกถ้าไม่บอกเลยนะครับถ้าคุณไปทำงานอยู่ตรงไหนบ้านเลขที่อยู่ตรงนั้น คืออย่างเช่นสำนักงานออฟฟิศชั้นอะไร เลขที่ห้องเท่าไหร่ หรือบ้านเลขที่เท่าไหร่อยู่ในกลุ่มประมาณอย่างนี้เป็นต้นนะครับของคนวันศุกร์นะครับส่วนเลขนำโชคของคนวันศุกร์ได้แก่
มาถึงวันสุดท้ายกันแล้วนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ
ครับ โชคลาภของคนวันเสาร์ จะได้จากผู้ใหญ่ นะครับผู้ใหญ่ที่ล่วงลับไปแล้วเช่นคุณอาจจะฝันถึงผู้ใหญ่คนนั้นคนนี้หรือได้ยินว่าเขาฝันถึงคนนั้นคนนี้เลขที่เคยออกบ่อยๆเลขนั้นแหละครับแล้วคุณก็จะได้ หรือบางครั้งอาจจะฝันดีฝันเองก็ได้หรือถ้าไม่ฝันเองก็อย่างที่บอกก็คือคนอื่นเขาฝันถึงใครก็ประมาณเลขประมาณอย่างนี้ เลขเก่าๆจะกลับมานั่นเองนะครับส่วนเลขนำโชคของวันเสาร์ได้แก่
ครบกันไปแล้วนะคะ ทั้ง แปด วันค่ะ ก็ท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วกดทั้งหมดเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ ท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีโชคโชคดีกันทั่วหน้าเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว